บรรยากาศของน้ำท่วม ริมฝั่งห้วยวังนอง ฝั่งร้านแจ่วฮ้อนเยอะๆนี่นะครับ วันนี้วันที่ห้า เวลาประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้น้ำได้เอ่อท่วม จนถึงถนน เลียบห้วยวังนองแล้วนะครับ ยังคงเป็นบรรยากาศของถนนข้ามไปห้วยวังนองนะครับน้ำก็คงยัง ขึ้นมาเอ่อนะครับของ ประมาณเที่ยงของวันที่ห้า วันที่ห้าตุลาคมนะครับตอนนี้ รถเล็กไปมาก็คงจะต้อง ระมัดระวังนะครับ ถึงขั้นดับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับด้วยความเป็นห่วงนี่คือบรรยากาศของห้วยวังนองนะครับ ทางข้ามไปห้วยวังนอง ครับน้ำค่อนข้างที่จะหนุนสูง และก็ลึกด้วยนะครับ ตรงนี้ สูง น้ำหนุนสูงพอประมาณนะครับรถเล็ก บรรยากาศของทาง ข้ามไปบ้านปากห้วยวังนองนะครับน้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ วันที่ห้า ตุลาคมประมาณเที่ยง ตอนนี้น้ำ น้ำมูลหนุนสูงขึ้นมา การเดินทางก็คงจะลำบากรถเล็กไม่ควรผ่านนะครับรถเล็กไม่ควรผ่าน ก็นี่คือบรรยากาศก็คงจะ เท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับน้ำท่วมณวันนี้วันที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ถ้ารถเล็กมาก็คงจะดับแบบนี้นะครับต้องใช้รถลากแล้วนะครับ เนี่ยรถเล็กมา ก็ คงจะดับกลางทางเพราะฉะนั้นก็เตือนมาด้วยความปรารถนาดี ว่าท่านที่จะข้ามไปห้วยวังนอง รถเล็กไม่ควรผ่าน นะครับ ท่วมจนถึง ร้านหม่องแซบ หน้าร้านหม่องแซบตอนนี้เปิดทำการไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะสิ้นสุด น้ำท่วมอยู่จุดนี้นะครับ สี่แยกบุงกระแซวันนี้นะครับน้ำท่วมห้ามผ่านขึ้นไปไปแล้ว นะครับน้ำ ขึ้นมาประมาณ เลยเสาไฟฟ้าต้นที่สองมาแล้วนะครับ ตอนนี้รถเล็กผ่านไม่ได้แล้วนะครับ ห้ามผ่านแล้ว บรรยากาศน้ำท่วมที่หน้าวัดศรีประดู่ ถนนบุรพานอกวันนี้นะครับ วันนี้น้ำ ท่วมเอ่อขึ้น น่าจะเท่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ